คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ วันนี้ต้อมมีแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆมัดรวมทุกลาวงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเมษามาฝากเนาะเพื่อนๆคะก่อนอื่น ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ เลขในตารางนะคะเพื่อนๆมีเลขแปดค่ะศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด เก้านะคะเลขเด่นคืออยู่ตรงกลางค่ะเด่นหนึ่งและเด่นสองนะคะ เลขหนึ่งมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะ เลขสองมีสองศูนย์ สองเจ็ด สองแปด สองเก้าเนาะตัวกันคือเลขห้านะคะ มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองแล้วก็ห้าแปดนะคะส่วนเลขที่ต้อมชอบค่ะเพื่อนๆศูนย์แปด ห้าเจ็ด เจ็ดแปดตัวสุดท้ายก็คือเก้าเจ็ดนะคะท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะแล้วก็สำหรับสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลขหนึ่งรูดเลขสองนะคะ ที่สำคัญเนาะอย่าลืมนะคะซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ต้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะบ๊ายบาย